คนที่ยืนได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องขอที่ยืนจากใคร เช้าวันนั้นฟ้ายังไม่ทันสว่างดี เสียงไก่ขันดังแว่วมาจากท้ายหมู่บ้าน คำล่านั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้านเก่าของพ่อแม่ เสื้อผ้าสองสามชุดถูกพับใส่ถุงผ้าใบเล็กๆ ใบเดียว นั่นคือทรัพย์สินทั้งหมดที่เธอจะพาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะสะใภ้ เธอมองบ้านไม้หลังเล็กที่เติบโตมาอย่างผูกพัน ไม่ได้เสียดายความจน แต่เสียดายความสงบที่กำลังจะหายไป ไปดีๆ ได้ล่า อดทนเข้าไว้ แม่พูดเสียงเบา แต่แววตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง คำล่ายิ้มทั้งที่ใจสั่น ไม่เป็นหยังดอกแม่ เดี๋ยวเขาก็เห็นว่าล่าขยัน เธอเชื่ออย่างนั้นจริงๆ เชื่อว่าความอดทนจะแลกกับการยอมรับได้ บ้านคำสิงเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่กว่าบ้านของคำล่าหลายเท่า ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านเหมือนเครื่องหมายของคนมีฐานะ ทันทีที่ก้าวขึ้นบันไดไม้ แม่ผัวก็ยืนกอดอกอยู่แล้ว สายตาที่มองมาไม่ได้มีแววของคำว่ายินดีต้อนรับ นั่นหรือสะใภ้ใหม่ น้ำเสียงเรียบแต่เย็นจนคำล่าขนลุก คำสิงยิ้มเก้อๆ ครับแม่ นี่ล่า เมียผม คำล่าก้มลงไหว้อย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะแม่ แม่ผัวเหลือบตามองตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะพูดขึ้นช้าๆ ตัวก็แค่นี้ ผอมแห้งแรงน้อย จะทำงานไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ คำล่าชะงักไปวินาทีหนึ่ง แต่ยังฝืนยิ้ม ไหวค่ะแม่ ล่าทำงานมาตั้งแต่เด็ก แม่ผัวหัวเราะหึในลำคอ ก็แน่ล่ะ คนจนมันก็ต้องทำงานตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว คำสิงขยับจะพูด แม่ เออเออ ไม่ต้องพูดมาก แม่ผัวตัดบท เข้ามาในบ้านแล้วก็ต้องรู้หน้าที่ วันแรกของการเป็นสะใภ้ คำล่าไม่ได้พักเลยแม้แต่น้อย กวาดบ้านถูเรือน ซักผ้าหุงข้าว ทุกอย่างถูกสั่งเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา ในขณะที่แม่ผัวนั่งมองอยู่เฉยๆ ข้าวเช้าเสร็จหรือยัง แม่ผัวถามทั้งที่เห็นหม้อยังตั้งไฟอยู่ ใกล้แล้วค่ะแม่ คำล่าตอบเสียงสุภาพ เร็วหน่อย บ้านนี้ไม่เคยให้ใครรอข้าว น้ำเสียงนั้นไม่ได้ดุ แต่เต็มไปด้วยการกด พอถึงเวลานั่งกิน คำล่าไม่ได้ถูกเรียกให้นั่งพร้อมกัน สะใภ้กินทีหลัง เดี๋ยวข้าวไม่พอ แม่ผัวพูดหน้าตาเฉย คำสิงชะงัก แม่ ล่าก็ เงียบไป แม่ผัวปรายตามองลูกชาย เรื่องแค่นี้ต้องพูดอะไร คำล่านั่งลงข้างครัวกินข้าวที่เหลือจากในหม้อ ไม่ใช่เพราะหิวอย่างเดียว แต่เพราะไม่อยากให้ใครมองว่าเธอเรื่องมาก ช่วงบ่ายชาวบ้านแวะมาดูสะใภ้ใหม่ คำล่ายิ้มทักทุกคนอย่างสุภาพ แต่แม่ผัวกลับพูดขึ้นต่อหน้าคนอื่น ก็มาจากบ้านจนๆ นั่นแหละ จะให้ได้อะไรดีนัก หญิงชราคนหนึ่งกระซิบ แต่หน้าตาดูเรียบร้อยนะ แม่ผัวเชิดหน้า เรียบร้อยก็ต้องดูต่อไป คนจนมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะหน่อย คำล่ายืนอยู่ตรงนั้น ได้ยินทุกคำแต่ทำได้แค่กำมือแน่น ในใจเธอถามตัวเองว่า นี่หรือบ้านที่เราจะเรียกว่าครอบครัว เย็นวันนั้นหลังจากล้างจานจนมือเหี่ยว คำล่านั่งลงข้างสามี สิงห์แม่เขาไม่ชอบล่าหรือ เธอถามเบาๆ คำสิงห์ถอนหายใจ แม่เขาปากแบบนี้กับทุกคนแหละ เดี๋ยวก็ชิน แต่ล่ารู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าเลย เสียงเธอสั่นเล็กน้อย คำสิงห์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูด อดทนหน่อยนะล่า เราเพิ่งมาอยู่วันแรก คำล่าพยักหน้า ทั้งที่ในใจไม่แน่ใจว่าคำว่าอดทนจะต้องแลกด้วยอะไรอีกบ้าง คืนนั้นคำล่านอนมองเพดานไม้ เสียงลมพัดลอดฝาเรือนดังหวิวหวิวคำพูดของแม่ผัววนซ้ำในหัว คนจนสะใภ้จน ต้องพิสูจน์ตัวเอง เธอหลับตาแน่น บอกตัวเองว่าพรุ่งนี้จะขยันกว่าเดิม อ่อนน้อมกว่าเดิม และอดทนกว่าเดิม แต่เธอไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่วันที่ก้าวเข้าเรือนผัวคำว่าสะใภ้จนได้กลายเป็นตราประทับที่ไม่มีวันถูกลบออกจากสายตาของคนในบ้านนี้ และนี่เป็นเพียงวันแรกเท่านั้น
เสียงครกกระทบสากดังขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดี คำล่าลุกจากที่นอนก่อนใครในบ้านเหมือนเคย มือบางตำพริกแกงทั้งที่ตายังปรือเพราะพักผ่อนไม่พอ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ใต้ชายคาบ้านผัว เธอไม่เคยได้นอนตื่นสาย ไม่เคยมีคำว่าพัก เพราะในบ้านหลังนี้ หน้าที่ของสะใภ้จนคือการทำทุกอย่างโดยไม่ต้องมีใครสั่งซ้ำ ตื่นเช้าหน่อยสิ จะเป็นสะใภ้ทั้งทีอย่าขี้เกียจ คำพูดของแม่ผัวเมื่อวันก่อนยังดังอยู่ในหัว ทั้งที่วันนี้เธอตื่นก่อนเสียงไก่ขันเสียอีก หลังจากหุงข้าว ซักผ้า กวาดบ้าน และเตรียมอาหารเช้าเสร็จ คำล่ายืนเช็ดเหงื่อที่ขมับมองดูแม่ผัวนั่งพัดตัวเองอยู่บนแคร่ ข้าวเสร็จแล้วค่ะแม่ เธอพูดเสียงเบา เออ วางไว้ก่อน แม่ผัวตอบโดยไม่หันมามอง แล้วไปตักน้ำล้างคอกหมูต่อ บ้านนี้ไม่ได้เลี้ยงหมูไว้ให้รก ค่ะแม่ คำล่ารับคำทันที แม้แขนจะเริ่มล้า แต่เธอไม่กล้าปริปากบ่นเพราะรู้ดีว่าคำบ่นของเธอจะกลายเป็นข้ออ้างให้ถูกเหยียดมากกว่าเดิม ช่วงสาย ชาวบ้านหลายคนแวะเวียนมาที่บ้าน บ้างมาซื้อของ บ้างมาแวะคุยตามประสาคนคุ้นเคย คำล่าถูกเรียกให้ยกน้ำ ยกขนม เสิร์ฟทุกอย่างราวกับเป็นคนรับใช้ สะใภ้ใหม่ขยันดีนะ หญิงคนหนึ่งพูดยิ้มยิ้ม คำล่ายิ้มตอบอย่างสุภาพ แต่แม่ผัวกลับพูดแทรกขึ้นมาทันที ก็ต้องขยันสิ มันมาจากบ้านจน ไม่ทำงานก็ไม่มีค่าอะไร คำล่าหน้าชา รู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นวาบ เธอยืนอยู่ตรงนั้น ได้ยินทุกคำ แต่ไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง พูดอย่างนี้เดี๋ยวเด็กมันก็เสียใจแย่ ชาวบ้านอีกคนท้วงเบาๆ แม่ผัวหัวเราะในลำคอ เสียใจอะไร คนจนมันต้องชินกับคำพูดแบบนี้อยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นจะอยู่บนโลกได้ยังไง
คำล่าก้มหน้าลง มือที่ถือถาดสั่นเล็กน้อย เธออยากหายไปจากตรงนั้น อยากหนีจากสายตาที่มองเธอเหมือนเป็นคนต่ำกว่า เย็นวันนั้น คำสิงกลับจากนา เห็นเมียนั่งซักผ้าอยู่ริมบ่อ ทั้งที่แดดใกล้จะลับฟ้า ล่า ยังไม่พักอีกหรือ เขาถาม เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เธอตอบสั้นๆ ไม่กล้ามองหน้าเขา แม่เขาให้ทำอะไรหรือ คำสิงถามต่อ คำล่าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ แม่บอกว่าสะใภ้จนต้องทำให้คุ้มข้าว คำสิงถอนหายใจ แม่เขาพูดแรงไปหน่อย แต่อย่าคิดมากเลยนะ ล่าไม่ได้คิดมาก เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอ แต่ล่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลยในบ้านนี้ คำสิงนิ่งไปไม่ตอบอะไร สิงเห็นไหม แม่เขาพูดกับล่าต่อหน้าคนอื่น คำล่าพูดต่อ ล่าอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน แม่เขาก็เป็นแบบนี้มาตลอด เขาตอบเสียงอ่อน ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเปล่าๆ แล้วล่าล่ะ เธอถาม ล่าต้องทนไปเรื่อยๆ ใช่ไหม คำสิงไม่ตอบ เขาเลือกเดินหนีเข้าบ้าน ความเงียบของเขาทำให้คำล่ารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น คืนนั้น ระหว่างกินข้าว แม่ผัวพูดขึ้นลอยๆ พรุ่งนี้ญาติจะมาจากอีกหมู่บ้าน อย่าให้เขาเห็นว่าสะใภ้บ้านนี้ไร้การอบรม คำล่าชะงัก ล่าจะพยายามค่ะแม่ ไม่ใช่พยายาม แม่ผัววางช้อนดังแก๊ง ต้องทำให้ได้ อย่ามัวแต่ทำตัวน่าสงสาร คำสิงก้มหน้ากินข้าว ไม่พูดอะไรสักคำ สิง แม่ผัวหันไปหา ดูเมียเอ็งไว้ดีๆ อย่าให้เอาความจนมาทำให้บ้านนี้ขายหน้า คำสิงพยักหน้าเบาๆ ครับแม่ คำล่านั่งนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจ สำหรับเธอแล้ว คำด่าของแม่ผัวยังไม่เจ็บเท่าการที่สามีเลือกเงียบ เหมือนเธอไม่สำคัญพอให้เขาปกป้อง เมื่อทุกคนเข้านอน คำล่านั่งมองมือที่หยาบกร้านของตัวเอง ใต้ชายคาเดียวกันนี้ เธอทำงานหนักกว่าทุกคน แต่กลับเป็นคนที่ไม่มีเสียง ไม่มีค่า และไม่มีใครยืนข้าง เธอเริ่มเข้าใจว่าการเหยียดไม่ได้มาแค่เป็นคำพูด แต่มันฝังอยู่ในทุกวัน ทุกลมหายใจ และที่เจ็บที่สุดคือการต้องอยู่กับมันเพียงลำพัง ฝนตกปรอยๆ ตั้งแต่เช้ามืด ละอองฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังซ้ำๆ เหมือนย้ำเตือนความอึดอัดในใจ คำล่า เธอลุกขึ้นมาหุงข้าวทั้งที่ร่างกายอ่อนล้า แขนขาเมื่อยจนแทบยกไม่ขึ้น แต่ก็ยังฝืนทำเหมือนทุกวัน เพราะในบ้านหลังนี้ ความเหนื่อยของเธอไม่เคยถูกนับเป็นเหตุผลในการพัก แม่ผัวนั่งอยู่ตรงแคร่ไม้ จ้องมองการเคลื่อนไหวของคำล่าด้วยสายตาจับผิด ทำอะไรก็ชักช้า เดี๋ยวก็ไม่ทันกินอีก คำพูดนั้นหลุดออกมาโดยไม่ต้องมีสาเหตุ คำล่ากัดริมฝีปากแน่นก่อนจะตอบเสียงเบา ข้าวใกล้สุกแล้วค่ะแม่ ใกล้สุกก็ยังไม่สุก บ้านนี้ไม่เคยกินคำว่าใกล้ แม่ผัวสวนกลับทันที คำล่าไม่ตอบ เธอรู้ดีว่าการเถียงไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น มีแต่จะยิ่งถูกเหยียดหนักกว่าเดิม หลังอาหารเช้า แม่ผัวสั่งให้เธอไปซักผ้าทั้งที่ฝนยังตก ฝนตกก็ดีจะได้ประหยัดน้ำ คำล่าพยักหน้ารับคำเหมือนเดิม ขณะนั่งซักผ้า มือที่เปื่อยจากน้ำและสบู่ทำให้แสบจนแทบทนไม่ไหว น้ำตาไหลปนกับฝนโดยไม่มีใครสังเกต ช่วงสาย คำสิงเดินออกมาจากห้อง เห็นเมียกำลังซักผ้าอยู่กลางฝน เขาชะงักเล็กน้อย ล่า เข้าไปพักก่อนก็ได้ เดี๋ยวฝนหยุดค่อยซักต่อ เขาพูดเบาๆ คำล่ายิ้มจางๆ แม่เขาสั่งไว้แล้ว คำสิงนิ่งไป ก่อนจะพูดเพียง งั้นก็ตามใจ แล้วเดินกลับเข้าบ้าน คำพูดนั้นเหมือนมีดเล่มเล็กที่กรีดลงกลางใจ เธอไม่ได้ต้องการให้เขามาสงสาร แต่ต้องการใครสักคนยืนข้างเธอเท่านั้น ตอนบ่าย ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งแวะมาที่บ้านเพื่อคุยเรื่องงานบุญ แม่ผัวนั่งหัวเราะพูดคุยอย่างออกรส ส่วนคำล่าถูกเรียกให้ยกน้ำยกขนมเหมือนเคย สะใภ้บ้านนี้ดูเงียบๆนะ ผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น แม่ผัวหัวเราะ ก็แน่ล่ะ มันมาจากบ้านคนจน จะให้กล้าแสดงออกอะไร คำล่ายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง พ่อแม่มันก็ไม่รู้จักสั่งสอนอะไรดีๆ ส่งลูกสาวมาให้คนอื่นเลี้ยง แม่ผัวพูดต่อ น้ำเสียงนั้นไม่คิดปิดบังแม้แต่น้อย คำล่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน คำพูดดูหมิ่นพ่อแม่ของเธอแทงลึกยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แม่พูดแรงไปหรือเปล่า ชาวบ้านคนหนึ่งพยายามท้วง แม่ผัวกลับเชิดหน้า แรงตรงไหน ความจริงก็คือความจริง คำล่าเดินออกไปหลังบ้าน เธอไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา เย็นวันนั้น เมื่อทุกอย่างเงียบลง คำล่านั่งรอคำสิงอยู่ที่ปลายชานบ้าน สิงห์ ล่ามีเรื่องจะพูด เธอเปิดปาก คำสิงนั่งลงข้างๆ อย่างลังเล มีอะไรหรือ วันนี้แม่เขาดูถูกพ่อแม่ล่าต่อหน้าคนอื่น เสียงเธอสั่น ล่าทนได้ถ้าโดนด่า แต่ล่าทนไม่ได้ถ้าเขาดูถูกคนที่ให้กำเนิดล่า คำสิงถอนหายใจยาว แม่เขาพูดไปตามอารมณ์ ไม่ได้คิดอะไรหรอก แล้วล่าล่ะ เธอถาม ล่าต้องเจ็บไปเรื่อยๆ ใช่ไหม อดทนหน่อยนะล่า เขาตอบเหมือนทุกครั้ง เพื่อความสงบของบ้าน คำล่าหัวเราะออกมาเบาๆทั้งน้ำตา ความสงบของบ้านนี้ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีของล่าคนเดียวหรือ คำสิงเงียบ สิงห์เคยคิดจะปกป้องล่าบ้างไหม เธอถามตรงๆ ผมไม่อยากให้บ้านแตก เขาพูดเสียงต่ำ แล้วล่าล่ะ คำล่าจ้องหน้าเขา ถ้าหัวใจล่าแตก มันไม่เรียกว่าบ้านแตกหรือ คำสิงไม่ตอบ เขาลุกขึ้นเดินหนีเหมือนเคย ความเงียบนั้นทำให้คำล่ารู้สึกโดดเดี่ยวกว่าครั้งไหนๆ คืนนั้นคำล่านอนหลับไม่สนิท เธอได้ยินเสียงแม่ผัวคุยกับญาติที่มาค้างบ้าน เสียงนั้นลอดผ่านฝาไม้บางเข้ามาในหูอย่างชัดเจน เอามันมาเป็นสะใภ้ก็เพราะมันจน จะได้ใช้ให้คุ้ม ผู้หญิงแบบนี้แหละเหมาะจะเป็นคนใช้ในบ้าน เสียงหัวเราะดังขึ้น คำล่านอนตัวแข็ง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเอามือปิดปากกลั้นเสียงสะอื้น คำพูดนั้นทำให้เธอเข้าใจในทันที ว่าไม่ว่าเธอจะขยัน อดทน หรือเงียบแค่ไหน ในสายตาของคนในบ้านนี้ เธอก็ไม่มีวันเป็นมากกว่าสะใภ้จนที่ถูกซื้อมาด้วยคำว่าเมตตา หัวใจของเธอเหมือนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ความหวังที่เคยมีค่อยๆ มอดดับลง เธอไม่รู้ว่าจะอดทนไปได้อีกนานแค่ไหน แต่รู้เพียงอย่างเดียวว่า คืนนี้คือคืนที่เธอได้เห็นความจริงชัดเจนที่สุด ว่าเธอไม่เคยมีค่าในบ้านหลังนี้
ลานกลางหมู่บ้านคึกคักกว่าทุกวัน ผู้คนมารวมตัวกันตั้งแต่เช้าเพื่อเตรียมงานบุญ เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ และเสียงตำส้มตำดังระงม คำล่ายืนอยู่ข้างเตาไฟ มือกลับไก่ย่างไปมา ทั้งที่ใจไม่ได้อยู่กับงานตรงหน้าเลย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเงาที่ถูกเรียกใช้ ไม่มีใครถามว่าเหนื่อยหรือไม่ ไม่มีใครสนใจว่าเธอรู้สึกอย่างไร สะใภ้ เอาน้ำไปให้พวกผู้ใหญ่เร็วๆหน่อย อย่าชักช้า เสียงแม่ผัวดังขึ้นต่อหน้าคนมากมาย คำล่าพยักหน้า รีบยกเหยือกน้ำเดินไป ทั้งที่แขนเริ่มสั่นจากความล้า เด็กคนนี้ก็ยังต้องฝึกอีกเยอะ แม่ผัวพูดเสียงดังเหมือนตั้งใจให้ทุกคนได้ยิน มาจากบ้านจน ไม่รู้จักกาลเทศะ คำพูดนั้นทำให้เสียงรอบข้างเงียบลงชั่วขณะ บางคนมองคำล่าด้วยความสงสาร บางคนหลบสายตาเหมือนไม่อยากยุ่ง แม่ พูดแบบนี้แรงไปหรือเปล่า ผู้ใหญ่คนหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆ แม่ผัวกลับหัวเราะ แรงตรงไหน ก็พูดตามจริง พ่อแม่มันก็ไม่เคยสั่งสอนอะไรดีๆ ปล่อยลูกสาวให้มาลำบากบ้านคนอื่น คำล่ารู้สึกเหมือนหัวใจถูกกระชากออกจากอก เธอยืนตัวแข็ง น้ำตาคลอ แต่ยังฝืนก้มหน้าไม่พูดอะไร สิงห์ ใครบางคนเรียกลูกชายแม่ผัว ไม่ห้ามแม่หน่อยหรือ ทุกสายตาหันไปมองคำสิงห์ เขายืนอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น เงียบ นิ่ง และหลบตา
เอาเถอะ เรื่องในบ้านเขา เขาพูดเพียงแค่นั้น ความเงียบของเขาดังยิ่งกว่าคำด่าทั้งหมด คำล่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า นี่คือครั้งแรกที่เธอถูกเหยียดต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน และก็เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นชัดเจนว่า ไม่มีใครยืนข้างเธอเลย หลังงานบุญจบ คำล่าเดินกลับบ้านเงียบๆ แม่ผัวเดินนำหน้า สีหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำหน้าอย่างกับคนจะตาย แม่ผัวพูดขึ้น จำไว้ ใครจะอยู่บ้านนี้ได้ต้องรู้ที่ต่ำที่สูง คำล่าหยุดเดิน แม่พูดถึงล่าใช่ไหมคะ เธอถามเสียงนิ่ง แม่ผัวหันมามอง แล้วจะมีใครอีก ล่าไม่เคยคิดจะสูงกว่าคนในบ้านนี้ คำล่าพูดช้าๆ ล่าแค่อยากมีศักดิ์ศรีเท่ากับคนอื่น แม่ผัวหัวเราะเยาะ ศักดิ์ศรีไม่ได้เกิดกับคนจนง่ายๆหรอก คำสิงเดินเข้ามา พอเถอะหน่าแม่ วันนี้เหนื่อยกันทุกคน เหนื่อยอะไรกัน แม่ผัวสวนกลับ ฉันแค่อยากสอนสะใภ้ให้รู้จักที่ของตัวเอง คำล่ามองหน้าสามี สิงห์เห็นไหมว่าล่าอยู่ตรงไหนในบ้านนี้ คำสิงห์เม้มปาก ล่า อย่าพูดตอนอารมณ์ร้อน ล่าไม่ได้อารมณ์ร้อน เธอส่ายหน้า ล่าแค่เจ็บจนมันชา ชาไปหมดแล้ว คืนนั้นคำล่านั่งอยู่ในห้องเล็กๆหลังบ้าน มองเสื้อผ้าไม่กี่ชุดที่แขวนอยู่ เธอคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงบ้านหลังเล็กที่แม้จะจน แต่ไม่เคยมีใครเหยียบย่ำศักดิ์ศรี เธอพูดกับตัวเองเบาๆว่า การอยู่ต่อไปไม่ใช่ความอดทนอีกแล้ว แต่มันคือการทำร้ายตัวเอง เธอหยิบถุงผ้าใบเก่าๆใบเดิมที่เคยใช้วันแต่งงาน ค่อยๆพับเสื้อผ้าใส่ลงไป ไม่มีทอง ไม่มีเงิน ไม่มีของมีค่า เพราะเธอไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเธออยู่แล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าห้อง คำสิงยืนอยู่ตรงนั้น คำล่า ทำอะไร เขาถาม คำล่าจะกลับบ้าน เธอตอบเรียบๆ กลับไปทำไม เรื่องมันยังคุยกันได้ คุยกันมานานแล้ว คำล่ามองหน้าเขา แต่ไม่เคยมีใครฟังล่าเลย ผมขอโทษ เขาพูดเสียงเบา แต่ผมไม่อยากให้แม่เสียใจ คำล่ายิ้มเศร้า แล้วล่าล่ะ ใครคิดถึงใจล่าบ้าง เขาเงียบ ล่าไม่เอาอะไรจากบ้านนี้ เธอพูดต่อ ไม่เอาทรัพย์สิน ไม่เอาคำขอโทษ ล่าเอาแค่ตัวเองกลับไป แม่ผัวเดินเข้ามาพอดี จะไปไหนอีกล่ะ คำล่าจะออกจากบ้านนี้ค่ะ คำล่าตอบชัดเจน ก็ดี คนอย่างเอ็ง อยู่ไปก็รกบ้าน แม่ผัวพูดอย่างไม่ใยดี คำสิงอ้าปากจะพูด แต่ก็เงียบเหมือนเดิม คำล่ามองทั้งสองคนเป็นครั้งสุดท้าย คำล่าเคยคิดว่าการอดทนจะทำให้ได้ที่ยืน แต่วันนี้ล่ารู้แล้วว่าถ้าต้องยืนบนความเหยียด ล่าเลือกไม่ยืนดีกว่า เธอสะพายถุงผ้าใบเก่าๆ ใบเดิมที่เคยใช้วันแต่งงาน เดินออกจากเรือนผัวโดยไม่หันกลับมา ทุกก้าวที่เดินออกไปเหมือนหัวใจเบาขึ้น แม้จะเจ็บ แต่ก็เป็นความเจ็บที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง เป็นครั้งแรกที่คำล่าเลือกตัวเองเหนือความเงียบ เหนือคำด่า และเหนือบ้านที่ไม่เคยเป็นบ้านของเธอเลย แสงแดดยามเช้าส่องหลอดผ่านต้นมะขามหน้าบ้านไม้หลังเล็ก คำล่าตื่นขึ้นพร้อมเสียงไก่ขัน เหมือนที่เคยเป็นมาตลอดชีวิต แต่เช้าวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอไม่ได้ตื่นขึ้นมาในฐานะสะใภ้ของใคร ไม่ต้องฟังคำสั่ง ไม่ต้องคอยระแวงคำด่า หัวใจที่เคยแตกสลายเริ่มได้หายใจอีกครั้ง แม้จะยังเจ็บอยู่ลึกๆ แต่ความเจ็บนั้นไม่ทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อยอีกต่อไป กลับมาแล้วก็พักสักหน่อยนะล่า แม่พูดพลางยกขันน้ำมาให้ หน้าเอ็งมันโทรมเหลือเกิน คำล่ายิ้มบางๆ ไม่เป็นไรหรอกแม่ ล่าอยากทำงาน อยากให้หัวมันว่าง พ่อมองลูกสาวด้วยสายตาห่วงใย เอ็งคิดดีแล้วใช่ไหมที่ออกมา คิดดีแล้วพ่อ เธอตอบเสียงหนักแน่น อยู่ต่อไปล่าจะไม่เหลือตัวเองเลย วันต่อมาคำล่าเริ่มต้นหางานทำ เธอรับจ้างทุกอย่างเท่าที่แรงจะมี ทั้งห่อข้าวขายตอนเช้า รับทำกับข้าวงานบุญ และไปช่วยทอผ้ากับกลุ่มผู้หญิงในหมู่บ้าน เหนื่อยไหมล่ะ ป้าคนหนึ่งถามขณะนั่งทอผ้า เหนื่อยค่ะ คำล่าตอบตามตรง แต่สบายใจกว่าอยู่บ้านเดิม อย่างน้อยก็ไม่มีใครเหยียด ป้าอีกคนพูดเสริม คำล่าพยักหน้า แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ข้าวห่อของคำล่าขายหมดทุกเช้า คนเริ่มพูดถึงความขยันของเธอ ข้าวสะใภ้เก่าอร่อยนะ ใครบางคนพูด เขาไม่ใช่สะใภ้ใครแล้ว อีกเสียงหนึ่งแก้ เขาเป็นผู้หญิงที่ยืนได้ด้วยตัวเอง คำพูดนั้นทำให้คำล่าหยุดมือชั่วครู่ หัวใจอุ่นขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เธอเริ่มเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย ไม่มาก แต่เป็นเงินที่ได้มาด้วยแรงของตัวเอง ทุกเย็นเธอเหนื่อยจนแทบยกแขนไม่ขึ้น แต่พอได้นั่งกินข้าวกับพ่อแม่ เธอกลับยิ้มได้โดยไม่ต้องฝืน ในขณะเดียวกัน บ้านผัวกลับเงียบผิดปกติ งานบ้านที่เคยมีคนทำกลับกองพะเนิน แม่ผัวนั่งมองลานบ้านรกๆด้วยความหงุดหงิด ทำไมบ้านมันรกแบบนี้ เธอบ่น ก็ไม่มีใครทำ คำสิงตอบเสียงอ่อน เมื่อก่อนก็ไม่เห็นรก ก็เพราะมีคนทำให้ทุกอย่างไง เขาพูดต่อ ล่าเคินทำหมด แม่ผัวชะงักไปชั่วครู่ อย่ามาเอ่ยชื่อมันในบ้านนี้ เธอพูดเสียงแข็ง แต่ในใจกลับว่างเปล่า ไม่มีใครตื่นเช้ามาหุงข้าว ไม่มีใครซักผ้า ไม่มีใครเงียบให้ด่า คำสิงกลับจากนาในแต่ละวัน เจอแต่บ้านที่เงียบและหนักอึ้ง แม่ กินข้าวหรือยัง เขาถาม จะกินได้ยังไง ข้าวก็ไม่มีคนหุง แม่ผัวตอบอย่างหัวเสีย คำสิงถอนหายใจ เขาเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เคยมองข้าม แม่เคยคิดไหมว่าที่บ้านเป็นระเบียบเพราะล่า อย่ามาโทษฉัน แม่ผัวตวาด มันเลือกไปเอง แต่แม่เป็นคนผลักไส เขาพูดเบาๆ แม่ผัวเงียบไป ไม่เคยมีใครพูดกับเธอแบบนี้มาก่อน หลายวันต่อมาแม่ผัวได้ยินชาวบ้านพูดถึงคำล่า ล่าขยันนะ ตอนนี้ทำกับข้าวขายเองแล้ว ไม่เห็นเหมือนที่ใครว่าเลย คำพูดเหล่านั้นเหมือนกระจกสะท้อนคำด่าที่เธอเคยพูดออกไป แม่ผัวนั่งนิ่ง ความรู้สึกบางอย่างเริ่มกัดกินใจ เธอเริ่มเข้าใจว่าคนที่เงียบไปจากบ้าน ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะไม่ยอมให้ใครทำร้ายอีกต่อไป เย็นวันหนึ่ง คำล่านั่งนับเงินจากการขายของ แม่เดินมานั่งข้างๆ ล่า เอ็งเก่งนะ คำล่ายิ้ม ล่าแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่คิดจะกลับไปหรือ แม่ถามอย่างระมัดระวัง คำล่าส่ายหน้า ที่ที่ไม่เห็นค่าเรา ต่อให้กลับไปก็ไม่ใช่บ้าน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ล่าดีใจที่ออกมา อย่างน้อยล่าก็ยังรักตัวเองได้ แม่พยักหน้า น้ำตาคลอ คำล่านั่งนิ่ง หัวใจสงบกว่าที่เคยเป็นมานาน เธอไม่ได้รวย ไม่ได้มีใครค้ำจุน แต่เธอยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้แล้ว และนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอ ขณะที่บ้านผัวกลับเรียนรู้ความเงียบ คำล่ากำลังเรียนรู้คุณค่าของการยืนอยู่บนตัวเองอย่างแท้จริง
ลมยามเย็นพัดเอื่อยผ่านลานดินหน้าบ้าน คำล่านั่งคัดผักอยู่บนเสื่อเก่า ใบหน้าของเธอสงบนิ่ง ต่างจากผู้หญิงคนเดิมที่เคยก้มหน้ารับคำเหยียดทุกวัน ชีวิตในตอนนี้ไม่ได้หรูหรา แต่ทุกอย่างเป็นจังหวะของตัวเอง ไม่มีเสียงสั่ง ไม่มีคำด่า และไม่มีใครมองเธอด้วยสายตาต่ำค่าอีกต่อไป เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าบ้าน ทำให้คำล่าเงยหน้ามอง ชายคนหนึ่งยืนลังเลอยู่ตรงนั้น เขาคือคำสิง สามีในนามที่เธอไม่ได้เรียกชื่อนั้นมานานแล้ว ล่า เขาเอ่ยเสียงแผ่ว คำล่าวางผักลงก่อนจะลุกขึ้นยืน มาทำไม น้ำเสียงของเธอเรียบ ไม่มีทั้งความโกรธและความยินดี คำสิงกลืนน้ำลาย ผมอยากมาคุย อยากขอโทษ แม่ของคำล่าเดินออกมาจากในบ้าน เห็นชายหนุ่มก็ชะงัก เอ็งมีอะไรหรือ คำสิงก้มศีรษะ ผมขอคุยกับล่าสักครู่ได้ไหมครับ คำล่ามองแม่ก่อนจะพยักหน้า
คุยตรงนี้แหละ ไม่ต้องหลบ คำสิงนั่งลงอย่างเก้ๆกังๆ ผมผิดเอง ผมรู้แล้วว่าที่ผ่านมา ผมไม่เคยปกป้องคุณเลย สิงรู้ตอนนี้ เพราะบ้านมันเงียบใช่ไหม คำล่าถามตรงๆ รู้เพราะไม่มีใครทำงาน ไม่มีใครอดทนให้ด่างแล้ว เขาหน้าเสีย ผมรู้ว่ามันช้าไป มันช้าไปจริงๆ คำล่าพูดอย่างสงบ แต่ล่าไม่ได้โกรธ คำสิงเงยหน้าขึ้น ถ้าไม่โกรธแล้วเรายัง คำล่าส่ายหน้า ล่าไม่ย้อนกลับ คำพูดนั้นชัดเจนและหนักแน่น ล่าเลือกชีวิตที่ไม่ต้องรอให้ใครเห็นค่า คำสิงนิ่งไป แม่ผม เขาพูดต่อ แม่เริ่มไม่สบาย ไม่มีใครดูแลเหมือนก่อน ล่าไม่ใช่คนใช้ของใครอีกแล้ว เธอตอบเรียบ และไม่ใช่คนที่ต้องกลับไปเพราะความสงสาร ผมเสียใจจริงๆ เขาพูดเสียงสั่น ถ้าวันนั้นผมพูด ถ้าวันนั้นผมยืนข้างคุณ คำล่ามองหน้าเขาอย่างอ่อนโยน สิงห์ ความเสียใจที่มาหลังจากทุกอย่างพังแล้ว มันซ่อมอะไรไม่ได้ แล้วผมควรทำยังไง เขาถาม ยอมรับผลของการเงียบ คำล่าตอบ เหมือนที่ล่าเคยต้องยอมรับผลของการถูกเหยียด แม่ของคำล่าพูดขึ้นเบาๆ คนเราผิดได้ แต่ต้องยอมรับว่าคนที่เจ็บเขาไม่จำเป็นต้องกลับไป คำสิงก้มล่าลง น้ำตาหยดลงบนพื้นดิน ผมเข้าใจแล้ว เขาพูดเบาๆ ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมสำนึก ล่ารู้แล้ว คำล่าพยักหน้า และนั่นก็พอแล้ว คำสิงลุกขึ้นยืนก่อนจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้คุณมีความสุขนะ ล่าจะมี เธอตอบอย่างมั่นคง หลังจากคำสิงเดินจากไป คำล่านั่งลงที่เดิม มองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้ม เธอไม่ได้รู้สึกชนะใคร และไม่ได้รู้สึกแพ้ใคร เธอแค่รู้ว่าตัวเองไม่ต้องกลับไปยืนในที่ที่ไม่มีศักดิ์ศรีอีกแล้ว ข่าวการมาของคำสิงแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเรื่องที่ผ่านมา ล่านี่ใจแข็งนะ ใครบางคนพูด ไม่ใช่ใจแข็งหรอก อีกคนแย้ง เขาแค่รักตัวเอง แม่ผัวนั่งอยู่ในบ้านที่เงียบงัน ฟังคำพูดเหล่านั้นด้วยใจหนักอึ้ง เธอเริ่มเข้าใจว่าคำพูดที่เคยคิดว่าแค่ด่าเล่นๆ ได้ทิ้งรอยแผลลึกเพียงใด ไม่มีใครเหลือให้เธอเหยียด และไม่มีใครเหลือให้เธอใช้งานเหมือนเคย วันหนึ่ง คำล่าเดินผ่านหน้าบ้านผัวเก่า เธอไม่หยุด ไม่มอง และไม่รู้สึกอะไร นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่า เธอหลุดพ้นจากที่ตรงนั้นแล้วอย่างแท้จริง เย็นวันนั้น คำล่านั่งกินข้าวกับพ่อแม่ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นบนโต๊ะไม้เก่า ล่า เอ็งดูเปลี่ยนไปนะ พ่อพูด ล่าไม่ได้เปลี่ยน เธอยิ้ม ล่าแค่กลับมาเป็นตัวเอง ชีวิตของคำล่ายังคงธรรมดา ตื่นเช้า ทำงาน เหนื่อย กินข้าว และพักผ่อน แต่ทุกวันมีความหมาย เพราะเธอไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครดูอีกต่อไป เรื่องราวของสะใภ้ที่เคยถูกเหยียด กลายเป็นบทเรียนเงียบๆ ของหมู่บ้าน และเป็นความทรงจำที่ฝังอยู่ในใจของครอบครัวผัวเก่า ว่าการดูถูกคนอื่น อาจทำให้เราสูญเสียคนดีไปตลอดกาล คำล่ายืนอยู่ท่ามกลางแสงเย็น ร่างเล็กแต่มั่นคง เธอไม่ต้องขอที่ยืนจากใคร เพราะเธอสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองแล้ว